สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแลงๆ พ้อกันยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย พากันอาบน้ำ อาบน้ำสระหัว คือบ่ได้เมือโฮงเฮียน
เป็นหวัด
หึ
แม่บ่ให้เมือ
น้องแคนกะคางเป็นผี หากะกุ้มบีบน้องสองมื้อแล้ว มันใส่หนอง คางจนบี้ออกไปทางข้าง
เจ้าไหนว่ากะเซาแล้ว เอาปูนใส่บ่
ใส่
เอาหยังใส่ซะ
ไม้ใส่
อันไผตัดผมให้นั่นน่ะบ่ ฮะ แพตตี้
อันนี้นะ มันแม่ตัดให้ มันบ่สั้น มันบ่ยาว มันโตสั้นโตยาวนี่แม่ตัดให้ เอาตรงโด เอาตรงโดตัด บ้า มันใส่เกียร์สอง
จุเพิ่นบ่ได้ไปโฮงเฮียน ถามอ้ายเจ้ยว่า น้องแนน น้องแพตตี้ได้ไปโฮงเฮียนอยู่บ่ บ่ได้ไปว่าซะ มื้ออื่นสิได้เมืออยู่บ่ หึ
แค่ได้รถกะเพ
แอวอ่อน
รถหัก
นั่นแหละ พากันตากฝนตากลมหลาย โอ้ย ไผตัดผมให้มื้อนี้นะ ทรงผมใหม่
มันกะเทย คือผู้ชายแนวไกล
ผู้ชายได้ คนงามจบดี สิเป็นผู้ชายเนาะแพตตี้
น่ะ ตัวหนึ่งคนตัด
หันมาดูแพตตี้
ตัดอันนี้
ปาด <laughs> ตื่นสายเดินขวา แม่นยังอันอยู่ตารางนะกะเด้
มันยังปีกอยู่
บ่เห็นสุเพิ่นเมือโฮงเฮียน ก็เลยมาถามเป็นหยังคือบ่ได้เมือโฮงเฮียน บ่ได้ เพราะบ่สบาย
ผีเพิ่นจนว่าไข้เบิดคาง
น้องแพตตี้ก็บ่สบาย น้องอันแคนผัดเป็นตุ่ม บ้านเฮาก็เอิ้นผีหั้นแหละ
ตุ่มใส่คาง
เป็นตุ่มใส่คาง
สามมื้อนี่แหละ ถ้าแม่นบ่บีบมันก็คือสิบ่เซา บ่เห็นหัว จนมันเป็นบาดนี่เนาะ แม่สั่งให้แกะ แกะแล้วบีบว่ามันจะจังสิแวะ
มีใส่คางนะแคน
นี่บีบมันก็แวะ
ทางจนบิดจนเบี้ยว
ออกซ้อมมื้อคือหลังน่ะเป็นบิดไป
กินข้าวก็ยังไปติบนี่นะ หึ
อันได้
ป้า
เฮ็ด
ด
แกงเห็ด
มื้ออื่น
ไปเลาะหาเห็ด
ป้าด
โอ้ มันกันสิกัน โอ้ มันก็แกง
เอ้า มีหยังบัดนี้ เอ้า
นี่เว้ย นี่
ป้าด โห เงียบหยาบ มันจะกินหัวคนเลย เป็ดไก่เพิ่นก็ดี
แ
กงเห็ดบด เห็ดบดออกหลายๆ ซุมื้อนี้ ฝนตก ไปหาแถวใด ฮะ
ไปนำต่อ
โอ้ น้อย
นัดกับไข่คืนนี้เบิดคืน
ฝนตกเลยเห็ดบดออกพุ้น น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเต็มหนอง ไข่ดอก
สวัสดีป้าลุง
น้ำเต็มหนอง
มันก็ป้าบัวไล มาเยี่ยมยามหลาน มันก็หลานก็บ่ได้มาโรงเรียนป้าลุง เพราะว่า
บ่เห็นเพิ่นบ่เมือก็เลยมาถาม เป็นหยังคือบ่ได้มาโรงเรียน
เป็นไอเบิดเฮือน พ่อน้องแคน
บ่สบาย
หวัดป้าลุง น้องแคนก็ค้างไข่
บ่สำบงสำบาย โอ้ เวลาเป็นกันกู้คนหั่นแหละ เป็นหั่นเป็นนี่ พ่อเจ้ยก็คือว่าบ่สบาย พ่อเจ้ยก็ดี มีแต่ผู้บ่สบาย เฮ็ดหยังแพตตี้นะ ฮะ เสียงรถลุงเจ้ย เบิ่งดูแพตตี้ แม่นบ่จัก รถลุงเจ้ยบ่จัก
แม่นอีหลี เมือ
เมือแล้ว สงสัยแล้วแหละซั่นนะ
หัวมันติได้ ไป
เตยลงมา แล้วแล้วซั่นนะ บ่เห็นหยังแพตตี้นะ โอ้ย ลูกเขาเจ้าเพิ่นเป็นอันนี้พุ้น โอ้ คันเมือมื้ออื่นนั่น ขามานะแว่ได้เด้อ คันได้เมือ สิได้เอาอันเห็ดให้ เห็ดอันนางฟ้าพอได้มานึ่ง
ได้อันเฮ็ดต้นทางในแม่ใหญ่เอามาให้ ปนกันกับแม่นแต่เช้า
แพตตี้สิเจาะบ่หูน่ะ
เจาะ
ฮะ บ่ย่านเจ็บติ เจ้าว่าย่านอยากเจาะนะ
เฮาเจาะตะกี้ตอนสิไปจี
ฮะ
ตุบเขาซื่อ
ไผเจาะให้
ๆ
เอ้า โตพอสิไปเจาะ โตสิไปกะเทยนะ
อ้าว เขาคือเจาะซะ
อ้าว โอ้ย
เขาเจาะ
สาวงามเพิ่น
เอาตามผู้ชาย มันก็มีดมด้าน
เป็นหยัง เป็นลมบ่ หึ
ยาดมมันสิมี
อาการหนักจนเป็นลม โอ้ย สิกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ บ่าวแพตตี้มีหยังกิน
กินข้าวกับซี้นหลอด
ใส่ เฮ้ย
ฉันเหลือสองตอน มันมีอยู่ห้าตอน เหลือสองตอน
ส่วนเหลือแล้ว เอาทาแป้งกู ทาแป้งกู นี่แป้งปองบางใหญ่นะ ส่วน
โอ้ เป็นบ่มีหยัง
คือได้กระเป๋างามแท้
นั่นแหละ อันนี้คือไปถ่ายดิ
ยันได้เพิ่นสิหงายลงหั่นนะเนี่ย
นี่แป้งอันนี้ บ่ บ่ทา ของผู้ใหญ่ ของผู้น้อยก็ทาได้ ของผู้ใหญ่
ถ้าว่าบัดแข้งแตก ขาแตก
ซื้อมากู
แม่เพ่บ่ได้โทรมาบ่แพตตี้ โทรมาบ่ได้แล้วเนาะ
อีหยัง
พวดแล้ว โอ้ย พวด ควันกุ้มๆ พวด
ได้ไปหาปลาลูกด้วย
ทาใส่คอนำ ตาเจ้าน่ะลูก
เนี่ยมึงดูเวทนะ
ไม่ธรรมดา
บาเตะ
ทาใส่คอมันจะ
พี่ก็ล้อหลอนบ่ ปลูกแล้วบ่เลยมันนะ ยัง
ตัดลำมัน
ผมเลือกว่า
ตัดลำยังบ่ทันแล้ว
แส่ แส่ลำมือกระลง
อ้าย แขนจะใส่ลายแขน
ใส่คอ ใส่กระโปรง
<laughs> ไปทาใส่เด้อ ผีน่ะเด้
ใช่
สองมื้อสามมื้อกินข้าวกินหยัง อัดแต่กินแต่ยาแก้ปวด
นั่นแหละ อันเว้าเป็นก็มันก็เลยเป็นใจ แค่นั้นบ่เป็นใส่ปาก
พระดาว่าบอกไอ้แคทเด้อ นั่นแหละว่าแต่ป้า พระดาว่า
เขาว่าจะได้อ่ะ บอกแม่
มันก็กำลังเขียวปะลุง
มันกำลังออก กำลังเขียวงาม มันกำลังเขียวงามพี่น้อง ผัก
พอน้องแคทก็อยากใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแหละ เลยเอาขี้แกบมาหว่าน เพิ่นก็เลยจุดว่าสิเอาใส่
นะ มัน เอานะ จุดนะ นึ่งแล้วอะไรเขานะ
เจ้าพวนนึ่งแล้วเลย
อยู่ผากนะ
เขาใส่ปุ๋ย
ผากนะมันออกแล้ว ป่ง
ใช้ลิปเจ้าได้ไหม
บ่ได้น้อยเด้อพี่น้อง หลายเติบ ผู้ก็แม่นผู้ ข้างผู้น่ะแม่นเบิดพี่น้องผู้ มัน เอาแม่นหยังอันนี้มา พุ่น โอ้ย นางพุ่น โอ้ แม่นหยังบาดเอ้า พากันเล่นแป้งนะ
บ่ได้ เออ กูเอามา
ผู้รถดุดมาเลยผู้
ไปไม่ รถน้อง โอ้ บ้างเดี๋ยวมันละเบิดเลยนะ
ให้น้องเรื่องแน่
เรื่อง เรื่อง
โอ้ย โอ้ย สาวงาม จักไผตัดผมให้บนในทางกลางนะ วื้อเข้าไปไปยัง
เขาเวลงมานี่นะแม่
ก็จะสิมาดุดนี่บ่
บ่ ไปดูด แต่อีตาไปดูดนี่เอา
เฮาก็มาถามข่าวถามข่าวเด็กน้อยขึ้นนาโคกไปปลูกมัน เลยมาถามว่าเพิ่นยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน ย้านเพิ่นเป็นปีสังแล้ว เพราะว่าบ่สบาย อีกอย่างรถไอ้แคน รถไอ้แคนก็บ่มีน็อตใส่
รถแคนก็น็อตหาย
คันพ่อสิมาส่ง
เอาตะปูใส่แล้วมันก็หล่น
คันพ่อสิมาส่งผัดน้ำมันผัดแพง ลิตรละ 20,000 80 บาท
รถจักรก็หัวมาแต่อันส่งแนวกินให้อันลุงเมื่อวานนี่มาพันใส่ขาด พอน้องแคนว่าสิขี่อยู่ที่แม่ร้านบดมาเมื่อวาน
บ่ฮู้เมื่อบ่ว่ารถ
เด้มาเลย แม่มีบ่
บ่เห็น
บ่มี บ่มี
โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่กะสิได้อำลาพาจาก ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
โอเค